นี่นี่ช็อตนี้
อืม
นี่
แต่มุมเนี้ยจังหวะมันเป็นหลังประตูมันไม่ค่อยชัด
อืม
คุณจำเคสโจทานโบริกิได้ใช่ไหม
อืม
โดนแค่ไหนเบาหนักตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยนี่มันคือนี่มันคือส่วนที่บอบบางที่สุดนะแต่เนี่ยผมผมบอกนะมุมผมนะ
ก็นับหมด ใช่ใช่
ผมมองว่าเขาพยายามจะใช้มือผลัก
อ่าก็
โร
อืม
คือคือคือจะจะบัง
ซ่าจะบังบอลผลักแต่สุดท้ายอ่ะจังหวะผลักแล้วมันเหมือนกับว่า
ไม่ด้วยด้วยตัวด้วยมันสูงกว่ากันแล้วมันจังหวะแขนที่มัน
ใช่ อ่าแล้วก็จังหวะผลักแล้วมันปริ้นไงอันนี้อย่าอย่าอย่าไปบอกว่าเขาสมโอสมออยนี่ไม่ได้นะตรงเนี้ยเป็นท่อนแขนเนี่ย
อืม
กติการบอกเหลือง
เหลือง
อืม
ถ้าลูกนี้จะจะให้เป็นเป็นแค่เหลืองผมว่าก็ได้มีประเด็นว่าคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมนี่นี่ช็อตนี้
อืม
แต่มุมเนี้ยจังหวะมันเป็นหลังประตูมันไม่ค่อยชัดเอาไอ้มุมที่แล้วอันนี้ไฮไลท์ที่ตัดมาของของ
นี่ อืม ซามูเอลโรซ่า
เอ เอส จังหวะที่มันเนี่ยเนี่ยเนี้ยมันก็ภาพมันก็สั้นไป
มันก็ไม่ ใช่ใช่มันต้องมันควรจะต้องมีที่มาที่ไปกว่านี้
อ่า แต่ว่าแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะ คือมันโดนสองจริงไง
อืม
ประเด็นมันคือโดนสองจริงพี่โย
แต่แต่โดนหรือเปล่าถูกไหม
ไม่โดนไป
โดนโดน
โดนเหรอ
ไปถึงโดนสองไหมใช่ไหมโดนโดน
อ่า
โดนโดนโดน
สิโดนสิคราวเนี้ยมันต้องมองเรื่อง
นี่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 
เรื่องเจตนาอ่ะไปนะ
นี่ตรงนี้มาแล้วชักละ
อ่า
เนี่ย
เอา
อ้าว
มันมันตัดไปก่อนไง
เออว่ะ
อ
ผมพยายามดูแต่ว่าผมขออภัยคู่นี้ผมผมมาดูดูย้อนหลังแค่ที่เป็นไฮไลท์แล้วผมก็ดูช็อตนี้
ืม
อ่า
แต่ว่า เอางี้คุณจำเคสโจทานโบริกิได้ใช่ไหม
อืมอืม
คือเคสที่ที่สองแล้วแล้วไม่โดนแดงอ่ะ
อ่า
อืม
ผู้ตัดสินก็โดนโบโดนแบนกันไปอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยก็เลยบีฟกันมาเลยว่าถ้ามันเป็นศอกเนี่ย
อ่า
คือ
แดง
อ๋อ
คือคือแดงซะคือคือโอเคแหละเขาจะบอกผู้ตัดสินเนี่ยมีทางเลือก
โอ้เนี่ย
ว่า
อืม
ดูเจตนาผู้เล่นแต่เนี่ยผมผมบอกนะมุมผมนะ ผมมองว่าเขาพยายามจะใช้มือผลัก
อ่าก็
โร
อืม
คือคือคือจะจะบัง
ซ่าจะบังบอลผลักแต่สุดท้ายอ่ะจังหวะผลักแล้วมันเหมือนกับว่า
ไม่ด้วยด้วยตัวด้วยมันสูงกว่ากันแล้วมันจังหวะแขนที่มัน
ใช่ อ่าแล้วก็จังหวะผลักแล้วมันปริ้นไงแล้วไปโดน
อ่า
อืม
ศอกแต่คราวเนี้ยคุณไม่ต้องบอกว่าปานเดชาจะไปขออนุญาตใช้ว่าสำองสำออยแกล้งเจ็บไม่ใช่นะ
อืมอืม
โดนแค่ไหนเบาหนักตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยนี่มันคือนี่มันคือส่วนที่บอบบางที่สุดนะ
ก็นับหมด ใช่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 
เอาคุณลองแค่โดนเอาจริงคุณโดนแค่แค่มือเนี่ยแตะจมูกแค่เนี้ย
อืม
เนี่ยเงี้ยยังเจ็บเลยนะ
เจ็บเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้อย่าอย่าอย่าไปบอกว่าเขาสมองสมออยนี่ไม่ได้นะผมว่าแล้วก็ผู้ตัดสินถ้าลูกนี้จะจะให้เป็นเป็นแค่เหลืองผมว่าก็ได้แต่ถ้าให้เป็นแดงผมก็เห็นด้วยนะ
เออ อืมอืมอืม อืม ก็ไม่ติด
ไม่ผิดเพราะว่าจริงๆมันมีการรณรงค์เรื่องพวกนี้มาตั้งแต่ปีสองพันหกแล้วก่อนจะเปลี่ยนกติกาเป็นสองพันแปดว่าผมจำไม่ผิดอ่ะเขาเคยบอกไปแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเป็นท่อนแขนเนี่ย
อืมอืม อืม อ่าอ่า อืม
กติกาบอกเหลือง
เหลืองใช่
อืมแต่ถ้าขึ้น
อ่าแต่ถ้าเกิดท่อนแขนในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยตั้งใจ
เวียง
อ่
ฟาด
เวียงอืม
า
ก็ต้องแดงนะ
ก็แดง
อ่าแต่คราวนี้
อันนี้มันจุดจุดอันตรายนะพี่โยงนะศอกนะ
ศอกอ่ะ ใช่ใช่ครับ
เออสมัยเล่นนี่มีโดนบ้างไหมเพราะเราเป็นเจ้าเวหาเหมือนกัน
มี
มีโดนไหม
โดนเขา
เราเราเราไปฟันเขา
ไม่ไม่เรา
อ๋อเราไม่ค่อยโดน
อ่าส่วนใหญ่เราไปฟันเขาภาพมีอยู่ภาพมีอยู่อ่าโอ้ยถ้า
ขึ้นขึ้นทีนึกว่าพญาครุฑโอ้โหกลางนี่
โอ้โห บอกเลยถ้า บอกเลยแมตช์เออเจอเกาหลีอ่ะถ้าไม่ได้
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาต่อไปต่อไป
ไม่ได้ธวัชชัยใช่ไหมแล้วก็อืม
มีไหมเรามีภาพไหม
เออ
เออ
พอละให้ให้ให้เขาอยู่ไปดีๆ
อ่ะโอเคตามนั้น